I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Dino Zoo Fossil Digging ขุดฟอสซิลฟื้นคืนชีพไดโนเสาร์เพื่อสร้างสวนสัตว์นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เปิดสวนสัตว์ไดโนเสาร์จากซากฟอสซิลที่เราไปตามหามา เราจะต้องไปขุดฟอสซิลมาก่อน แล้วก็ต้องชุบชีวิตไดโนเสาร์และนำมาไว้ในสวนสัตว์ของเราเปิดให้คนอื่นได้รับชม ก็เป็นเกมประมาณนี้นะ คุ้นไหมทุกคน <laughs> คล้ายๆกับเกมที่เราเคยเล่นเมื่อสมัยก่อน ชื่อเกมอะไรกันนะจำไม่ค่อยจะได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะน่าสนุกแค่ไหนกันนะทุกคน ไปเลยเพื่อน ตอนนี้นี่เราจะต้องตามหาแม่สิ่งมีชีวิตมาอยู่ที่สวนสัตว์ดูที่แผนที่กันก่อนนะทุกคนอู้นี่มันโอ้ยสวยงามจริงๆ เอาละเราจะเริ่มขุดจากพื้นดินสีเขียวตรงนี้ก่อน เราจะต้องค่อยๆขุดแบบนี้ปึ๊บปึ๊บเอ้ยเหมือนจะเจอเอาเฮ้ยก้อนหินนี่หว่าเจอกับชิ้นส่วนไดโนเสาร์เยอะแยะมากมายนี่ขุดหินออกปั๊บปั๊บ แล้วก็นำชิ้นส่วนแม่เอาไปวางไว้ด้านบน อันนี้น่าจะเป็นส่วนหัวไดโนเสาร์ส่วนซี่โครง อยู่ในนี้แน่เลย ใช่ไหมเอ่ยไม่ใช่ หรือตรงนี้ที่ขุดจะหมดแล้วเพื่อน โอ้ย เอ้ยหินก้อนสุดท้ายพอดีเลย นี่ไงเจอแล้วเพื่อน ครบเรียบร้อยกลับไปที่สวนสัตว์มา return ตอนนี้ได้เวลาการประกอบไดโนเสาร์มาโอ้ยเป็นกล่องแบบนี้เฮ้ยนี่มันประกอบซี่โครง แล้วก็ส่วนแม่กระดูกหัวเข่า ส่วนหัวเข้าไปเฮ้ยนี่มันโอ้โหไดโนเสาร์หัวแข็ง ตอนนี้โอ้โหได้มาแล้วตัวหนึ่ง อยู่ในโซนของแม่ไดโนเสาร์กินพืช เดี๋ยวเราก็กดเข้าไปดูกันหน่อย นี่เราจะต้องทำการสร้างอะไรให้มันเอ่ย level up จัดสถานที่ให้สวยงาม เราจะต้องหาเงินจากแม่ผู้เข้าชม เปิดเลยเพื่อน ขายตั๋วครับผม ไดโนเสาร์ตัวแรกในประวัติศาสตร์ เดี๋ยวมาดูกัน สามารถอัปเกรดได้ด้วยการดูโฆษณาได้ด้วยเหรอ มีคนแบบว่าโยนเงินข้างๆ เดี๋ยวดูโฆษณาสักทีหนึ่งก่อนนะ เอาละเพื่อน ปรับปรุงเพิ่มเติมอุ้ย ตอนนี้เลเวล2แม่มีแบบว่าพวกต้นไม้ให้ความร่มรื่นสวยงาม ไปขุดเพิ่มเติมกันก่อน เอาละใช้ 60 เหรียญ คราวนี้เราจะได้เจอกับเฮ้ย รู้สึกว่าจะมี2ตัวหรือเปล่า นี่ปัดฝุ่นปัดฝุ่น เริ่มจะเซียน อยู่ใต้นี้ตัวหนึ่ง เอามาก่อน ส่วนหัวครับผม นี่ไดโนเสาร์หรือกบวะเนี่ย กระดูกเป็นแบบนี้ แล้วก็คราวนี้นี่ เราจะต้องเสี่ยงทาย เหลือที่ขุดอยู่2อัน มาอันนี้ก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ย เฮ้ย ถูกต้องครับผม ถ้าต้องการแบบว่าที่ขุดเพิ่มเราจะต้องกดใช้ตรงนี้ โอ้ น้ำยา อุ้ย เพิ่มที่ขุดมา 3 น้ำยานี้ดูโฆษณาเอาได้ครับผม เอาเป็นว่าขุดเพิ่มไม่น่ามีอะไรแล้ว complete เลยละกัน Return to Park ครับผม มาแล้วจ้า คราวนี้ประกอบไดโนเสาร์ตัวนี้ เฮ้ย ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ ขาดส่วนหน้าแข้ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเฮ้ย นี่มัน นี่กะโหลกศีรษะไปก่อน แล้วก็ตอนนี้ไปขุดเพิ่มเติมก่อน มาละเพื่อน ไป ใช้เงินเริ่มจะเยอะ อุ้ย คราวนี้ นี่มันกระดูกของอะไรเอ่ย เฮ้ย เราไม่มีพื้นที่ให้เก็บ เพราะอะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าขุดตรงนี้ไปก่อน มองเห็นแบบว่าซี่โครงกับส่วนนี้ ปราบปราบ complete ละกัน คราวนี้ นี่เป็นกระดูก โอ้โหสองส่วนซี่โครงกับขามาแล้วก็เปิดให้เข้าชมกันก่อน ดูโฆษณาจะได้เงินคูณ2ด้วย มาเลยเพื่อน โอ้โหกี่คันวะเนี่ย คันเดียว ยินดีต้อนรับแม่ผู้เข้าชมทุกคน คราวนี้ได้เงินมาเป็นพันเดี๋ยวเราก็ทำการอัปเกรดตรงนี้ของเราเพิ่มเติมกันนิดหนึ่งนะ เอาละเพื่อน ซ่อมแซม มีเต็นท์แล้วก็แม่รั้วนี่ดูดีขึ้น มาขุดต่อครับผมตอนนี้ เราจะต้องหาให้ครบ3ตัว ถึงจะไปยังสถานที่ใหม่ได้ครับผม จัดไปเลย ไดโนเสาร์คราวนี้เหมือนจะเจอส่วนหลังอุ้ยเห็นแบบว่าชัดๆ นี่ตรงนี้เลยเพื่อน กระดูกที่เราตามหา แล้วก็ส่วนนี้ อุ้ยกระดูกส่วนอื่นนี่ แม่อุ้ยโอ้โหมีให้เราแบบว่าประกอบเข้าไปด้วย อันนี้ไม่น่าเกี่ยวใช่ไหม ตรงนี้แน่เลย ขอดูหน่อย ปราบ ยังขาดอยู่ เอาละเพื่อน น้ำยา เพิ่มที่ขุด แล้วก็ต้องใช้เซนส์ นี่อันนี้อาจจะมีอยู่ ฮูชุบว้ายโอ้โหโคตรสวย แม่ไม่เจอผม เรียบร้อย <laughs> ยังโชคดีนะที่ขุดยังเพียงพอ โอเค อุ้ย เฮ้ย นี่มันครบพอดีเลยเพื่อน ฟราบมากลับฐานนะผม นี่ คราวนี้ ให้กำเนิดไดโนเสาร์ เอาละโอ้โหนี่มันเฮ้ย สไปโนซอรัส หน้าตาเป็นแบบนี้ล่ะ โอเค คราวนี้ไดโนเสาร์กินเนื้อ ซ่อมแซมครับผมเรียบร้อย สไปโนซอรัสของเรา มา เดี๋ยวเราอัปเกรดให้มันสักนิดหนึ่ง มาเลยเพื่อน มีถังขยะและก็ที่กินน้ำดูหน่อยสิ เจ้าตัวนี้ ว้าว โอ้โหตัวที่สองออกมาแล้วเพื่อนโอ้ยสีม่วงแม่ตอนนี้ขยายครับผมโอ้ยเก็บขี้ก่อนนี่เก็บขี้ได้เงินก็ว่าอยู่แม่มีตั้ง2ตัว สงสัยจะมีแบบว่าออกลูกได้ครับผม <laughs> ตกแต่งเพิ่มเติมหน่อยสิมาแล้วเพื่อนเฮ้ยโอ้โห กระจกอย่างสวยงามมีห้องน้ำให้เข้าเป็นสัดเป็นส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไปขุดสถานที่ใหม่นี่เปิดที่ใหม่แล้วเพื่อน300เลยเหรอที่ขุดจ้าเอ๋ เฮ้ยคราวนี้นี่กระดูก อย่าบอกนะว่าเป็นนกอุ้ยกระดูกอะไรวะเนี่ยเพียบไปหมดส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้ครับผม นอกนั้นก็ นี่ขุดตรงนี้ดูก่อน ตรงนี้คือกระดูกอะไรเอ่ย อุ๊ยอ๋อส่วนหลังอะไรไม่รู้แล้วก็ตรงนี้ครบเรียบร้อยหนึ่ง ต่อไปอันนี้ผม น่าจะเป็นอันกลาง นี่แล้วก็สุดท้ายแล้วเพื่อน น่าจะครบไม่เหลืออะไรแล้วนะกลับฐานครับผมนี่ตอนนี้เฮ้ยนี่มันเหมือนจะเป็นซี่โครงของไตรเซราทอปแล้วก็ส่วนของหางแล้วก็กระดูกอีกชิ้นหนึ่งว้ายนี่มันเทอราโนดอน โอ้ยส่วนของลำตัวขออีกสักตัวได้ไหมน่าจะดีนะเอาละเพื่อนเอ้ยขุดแพงขึ้น คราวนี้เหมือนจะได้ส่วนหัวของทั้งสองตัวกันเลยนะ ส่วนหัวไดโนเสาร์นกแล้วก็ไดโนเสาร์ไตรเซราทอปส่วนปีกก็มีครับผมนี่มี2กระดูกและคราวนี้แม่ขุดไปเลย4อัน เฮ้ยปั๊บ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 โอ้โหครบหรือเปล่า เฮ้ยใช้ได้ฝีมือการขุดของเซียนครับผม <laughs> นี่ตอนนี้นี่ขอดูกันหน่อย ใกล้จะครบสมบูรณ์ว้ากะโหลกไตรเซราทอปส่วนตัวนี้ปีกขวากับส่วนหัวต้องขุดอีกครั้งหนึ่งมาออกลุยเงินก็กำลังจะหมดตอนนี้น่าจะได้ปีกเฮ้ยปีกขวาอีกล่ะอันนี้ส่วนนี้ไปก่อน แล้วก็มาทุบ ปั๊บรับตรงนี้ครับผม มาใส่เข้าไป ได้ปีกมาแล้วหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็ครบเรียบร้อย ลองขุดต่อได้ไหมมาแล้วจ้าโอ้ ขุดที่ใหม่ มีเหรียญให้เก็บก่อนปั๊บปั๊บแล้วก็ นี่เหมือนจะถูกฝังไว้ที่ตรงนี้ อันนี้ก่อนแล้วก็อันนี้ แม่หินบนไม่น่าใช่สองหินนี้น่าสงสัย เฮ้ยโบ๊ะโบ๊ะเรียบร้อยโอเคกลับฐานดูสิว้าว ไตรเซราทอปนี่เสร็จสมบูรณ์โอ้โห ไตรเซราทอปที่โคตรเท่ครับผมแต่น่ารักดีนะเอาละเพื่อนเข้ากรงไปเลยรู้สึกว่าแต่ละกรงจะจุได้ประมาณ3ตัวเดี๋ยวเราจะพัฒนากรงนี้ให้เป็นเลเวลเต็มไปก่อนเอาละเพื่อนโอ้โห กรงทองครับผมแม่มีที่นอนแบบสบายแล้วก็มีของเล่นต่อไปก็พัฒนาเจ้าไตรเซราทอปเอ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้ยังไม่ได้สร้างให้ใครดูเลยนี่เอาละเพื่อน ประกอบให้เป็นกรงขั้นต้นนี่พัฒนา1ขั้น โอเคพออยู่ได้ครับผมมาตอนนี้เปิดให้คนรับชมอุ้ยตั้ง 8,000 มาเลยจ้า โอ้โห คราวนี้ได้เงินอย่างเยอะสวนสัตว์ของเราก็เริ่มที่จะแม่เติบโตแบบสุดๆไปเลยดูสมุดบันทึกกันหน่อยนี่ก็คือไดโนเสาร์ที่เรามีอยู่สไปโนซอรัสเฮ้ยมีหลังแบบว่าหลังแปลกๆอีกตัวหนึ่งด้วยส่วนไตรเซราทอปโอ้โหมีสายพันธุ์แปลกๆครับผมนี่ตัวนี้ก็อุ้ยมีอยู่หลายตัวเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าแม่น่าสนุกกันเลยใช่ไหมกับการตามหาไดโนเสาร์ตัวใหม่ๆสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะถ้าใครอยากจะเล่นตามก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีทำตอนหน้ากันอีกนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ